ผลงานสวยๆเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแต่ละชิ้น่นี่เรียกได้ว่าหูยสรรสร้างกันออกมาสุดยอดค่ะ
ใช
ใช่ครับอาจารย์แล้วต้องบอกว่าภาพบางภาพนะครับมีราคาเป็นล้านล้านเลยครับอาจารย์
เออเหรอ
วู้
ว่าแต่น้องโบนัสถ้าเกิดสมมติว่าพี่เนี่ยไปเขียนภาพขายเนี่ยเวลาไหนพี่จะมีเงินเป็นร้อยล้านอ่ะ
ต้องเวลาที่พี่เอกมีชื่อเสียงมั้งแบบดังๆแล้วอะไรเขียนภาพแล้วได้ตังค์เยอะๆอะไรเงี้ย
ใช่ดัง คนรู้จัก
ผิดครับเวลาฝันสิครับผมจะได้มีเงินเป็นร้อยล้าน
โอ้พูดแบบนี้ต้องพาไปหัวเส้งเฮงหน่อยละ
เออ
ไปทำอะไรคะ
พาไปทำไมครับอาจารย์
เอาจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันไง
อาจารย์บ้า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 จริงเหรอครับ
จริงสิครับเพราะมันเป็นความฝันนี่
ถูกต้องเลยค่ะอาจารย์
อืม
อาจารย์คะหนูว่านะคะเรามาเข้าเทคนิคถ่ายภาพกันดีกว่าค่ะว่า
ครับ ผมก็ว่างั้นแหละ
ในหอศิลป์เนี่ยต้องใช้เทคนิคอะไรอะคะ
วันนี้ผมเตรียมกล้องของโกดักนะครับ M575
โอ
14 ล้านพิกเซล
้
5x Optical Zoom มีระบบกันภาพสั่นไหว
โอ้
ครับ
เรียบร้อยเสร็จนะครับจอ3นิ้ว นะครับดูง่ายสบายตา
เลิศ อลัง
ในนี้เนี่ยเขาจะมีซีนหนึ่งเขาเรียกว่าซีนถ่ายภาพในพิพิธภัณฑ์เดี๋ยวเราไปดูก่อน
โอ้
เขารู้เลยอะคะว่าเราจะมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ก็เลยใส่โหมดนี้ไว้ให้
แล้วเรา
เขามีอยู่แล้ว
อ๋อ
มีอยู่แล้วสำหรับรุ่นนี้
เขามีอยู่แล้วอ่า
อ๋อ
นะบริเวณปุ่มเนี่ยครับปุ่มด้านขวามือจะเป็นปุ่มเมนูนะกดลงไปปั๊บมันก็มี
ครับ
drop down ออกมานะ
อืม
ค่ะ
drop down เนี่ยปกติเป็น Smart Capture เราเลื่อนลงมาที่คำว่า SCNC นะ
ซีน
เสร็จแล้วกดโอเค
Scenes
ครับ
นะครับก็จะมี scene
โอ้โ
ให้เลือก
เยอะ
ห
เยอะแยะไปหมด
มาก
นะครับทีนี้เราก็
เลือกกันไม่ไหวไม่ไหว
เลื่อนไปเรื่อยๆไปหาคำว่านี่ครับ
ค่ะ
Manner and Museum
Manor Museum
อื
นะก็คือสำหรับถ่ายภาพพิพิธภัณฑ์แล้วก็กดโอเคทำไมต้องใช้โหมดนี้รู้ไหมครับ
ม เออใช่ใช่ทำไมพิพิธภัณฑ์มันก็น่าจะแค่ถ่ายภาพปกติไม่ใช่เหรอครับอาจารย์
ที่นี่เขาต้องการความเงียบ ถูกไหม
ทำไมอะครับอาจารย์ก็ต้องการความเงียบแล้ว
เวลาคนดูเนี่ยอารมณ์ศิลปะมันต้องค่อยๆเพ่งพิจารณาค่อยๆใช้จินตนาการดูเข้าไปในรูป
อ๋อ แล้วไปเกี่ยวอะไรกับกล้องครับอาจารย์
ต้องเงียบ ทีนี้ถ้าเรากดชัตเตอร์ปกติมันจะมีเสียงชัตเตอร์ใช่ไหมแช่ตกใจ
เปี้ยโค้งตุ้ม
อันนี้ไม่ใช่เสียงชัตเตอร์อันนั้นรถชนละ
เอ้าแล้วทำให้คนอื่นเนี่ย ไม่มีสมาธิ
ครับแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเราเปลี่ยนเป็นโหมดนี้ปั๊บเสียงชัตเตอร์หายเลย
โบนัสรู้งี้
อีกอย่างหนึ่งที่หนูสังเกตเห็นคือไม่มีแฟลช
ถูกต้องเพราะงานศิลปะเนี่ยคือไอ้เรื่องแฟลชเนี่ยนะครับแฟลชนี่มีความร้อนนะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ทุกครั้งที่ตกนี่ความร้อนมันออกไปนะ
อื
แล้วภาพงาน
อ๋อ
ม
ศิลปะอย่างที่บอกบางภาพนี่เป็นล้าน
ใช่ครับอาจารย์ใช่
แล้วเราทุกคนสมมติว่าเกิดภาพนั้นคนนิยมมาดูบ่อย
ครับ
คนหนึ่งก็ตกแฟลชทีคนตกแฟลชทีตกแฟลชที ภาพนี่ซีดได้นะ
อื
ซีเป็นยังไงครับ
ม
ซีดเลยซีดขาวเลยเพราะมันมีความร้อน
อาจารย์
อ๋
เนี่ย
อ๋
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้แฟลช
อ ไม่ต้องปรับอะไรมากเลยแค่กดไปที่ museum
ถูกต้อง
แค่นี้เอง
แค่นี้เอง
เลิศมาก
อ๋อนะครับอาจารย์งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บภาพสวยๆของงานศิลปะเอาไปดื่มด่ำชื่นชมเต็มอิ่ม
ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ให้ดีกว่า
To me, it was just a fling, but I really don't regret a thing, 'cause it was crazy, babe. And by the looks of it, you felt the same. And all I remember is me saying, give it to me.
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลาย บันทึกทุกภาพด้วยหัวใจ ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห ใน Photo Story